Magic อะไรนะ
Street Magic Group
Street Magic Book จากอีส ตอนนี้เจอมายากลอาจารย์ศักดิ์งงแล้วครับ เอาเชือกสองเส้นนะครับคล้องคอของผู้เล่นสองคน กติกาไม่ได้ยากภายในภายในหนึ่งนาทีหรือห้านาที ต้องเอาเชือกหลุดออกจากกันให้ได้ ห้ามเอาเชือกออกจากข้อมือเด็ดขาด ใจเย็นๆต้องใช้สติปัญญาครับ ต้องใช้สติปัญญา อินงงทันที ใจเย็นๆนั่นละเอามาถูกทางแล้วครับ ใกล้จะถึงทางแล้ว ถึงทางรอดแล้ว เอาละเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮึบ
เออเอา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 
อ่ะออกโอไม่ออก อึบ อึบ อึบ
มาเอา
อึบ อึบ อีทมาถูกทางแล้วอีทมาถูกทางแล้ว ห่วงห้ามออกจากมือมึงนะเว้ยห่วงห้ามออกจากมือเลย วิชานี้ถ้าใครไปเรียนลูกเสือจะรู้เลย
เอาเอา
งงเอ็ดงง งงไหมเอ็ด เฉลยเปล่าเอ็ดเฉลยเฉลยเอาละเว้ยตอนนี้เฉลยแล้วเว้ย เฉลย เฉลยนี่ห้ามลง YouTube นะครับ ต้องปิดก่อนนะครับ